มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 226 ผ่านไปอีกหนึ่งปี ท่วงทำนองหลักของผู้บำเพ็ญเพียร ไม่ใช่แข่งแย่งชิงอำนาจ และไม่ใช่เอาชนะคะคาน หากเป็นการบำเพ็ญเพียร โดยเฉพาะสำนักเขาเขียวยิ่งเห็นเด่นชัด รวมทั้งยอดเขาสุดปลายเทพ อาจารย์กับศิษย์ทั้งสี่ ไม่ถนัดในการโอภาปราศัยกัน เวลาส่วนใหญ่ล้วนหมดไปกับการบำเพ็ญเพียร ตอนแรกการคงอยู่ของแมวขาว สร้างความไม่สบายใจแก่กู้ชิงและหยวนสี แต่พร้อมกับเวลาที่ผ่านพ้นค่อยๆปรับตัวได้ จะยังไงแมวขาวเอาแต่นอนจึงปรับตัวได้ไม่ยากนัก ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นย่ำ บนยอดเขาเงียบสงบยิ่ง เจ้าล่าเยี่ย กู้ชิง หยวนสี ฝึกกระบี่ในสถานที่ที่ตัวเองคุ้นชิน บางครั้งมาเกิดเสียงกระบี่แหวกฝ่าอากาศ พร้อมกับเสียงวานอนร่ำร้อง จิงจิวถูกกักอยู่ในทุ่งหิมะ6 ปี ความสำเร็จหยุดอยู่กับที่ หลังจากฝึกปรือใหม่ก็ไม่รีบร้อนเท่าใด แต่ความเร็วของการดูดรับพลังธาตุของฟ้าดิน รวดเร็วจนเหลือเชื่อ คล้ายกับว่า พลังธาตุของฟ้าดินล้วนกรอกเข้าสู่ร่างกายของเขาถ่ายเดียว ขณะที่เขาเพ่งจิตในเชิงลึก พลังธาตุฟ้าดินบนยอดเขาสุดปลายเทพ จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และบริสุทธิ์กว่าเดิม หลายวันให้หลัง แมวขาวพบเห็นความผิดปกติข้อนี้ จึงเดินออกจากถ้ำ ขอเพียงอยู่บนยอดเขาสุดปลายเทพ จะได้รับพลังธาตุของฟ้าดิน แต่ว่าต้องอยู่ใกล้กับจิงจิว แมวขาวนึกเช่นนี้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอเพียงจิงจิวเพ่งจิตในเชิงลึก ทำการดูดซับพลังธาตุของฟ้าดิน แมวขาวจะกระโดดขึ้นไปหมอบอยู่บนศีรษะของเขา ส่วนจักจั่นเย็นก็หมอบอยู่บนส่วนหัวของมัน ภาพนี้น่าตลบขบขันยิ่ง ดีที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่พบเห็น แมวตัวหนึ่งบวกกับหนอนตัวหนึ่ง มีน้ำหนักไม่มากนัก จิงจิ๋วจึงไม่ใส่ใจ แมวขาวกลับไม่ใคร่พอใจ รู้สึกว่าจิงจิวเกียจคร้านเกินไป ช่วงเวลาที่เพ่งจิตในเชิงลึกสั้นเกินไป ดีที่นอกจากนี้แล้ว แมวขาวยังพบเห็นข้อดีประการหนึ่ง ดวงอาทิตย์บนยอดเขาสุดปลายเทพ ทั้งกลมและโตกว่าดวงอาทิตย์บนยอดเขาบึงเขียวคราม แสงอาทิตย์ของที่นี่ อบอุ่นกว่า ยามอาบแดดสุขสบายยิ่งกว่า มีอยู่วันหนึ่ง แมวขาวกระโดดขึ้นไปในอ้อมอกของเจ้าล่าเยี่ย ให้นางอุ้มมันเข้านอน หยวนฉีมองดูภาพนี้บังเกิดความสงสัยใจกล่าวว่า ฟังว่าแมวชอบนอน แต่พอตกกลางคืนจะออกไปท่องเที่ยว เหตุใดภูตขาวไม่มีความคิดเช่นนี้ นับตั้งแต่มาถึงยอดเขาสุดปลายเทพ ไม่ได้ไปยังที่ใด จิงจิ๋วครุ่นคิด ต่อให้เขาเขียวกว้างไพศาลกว่านี้ มีทิวทัศน์งดงามกว่านี้ หลังจากชมดูอยู่หลายปีก็เกิดความเบื่อหน่าย ยังมีที่ใดกระตุ้นความสนใจของมัน หวนนึกถึงครั้งกระโน้น มันวิ่งไปยังยอดเขาเร้นลับ ทำการขุดหลุมฝังศพ ดูว่ามีของวิเศษอันใด ก่อกวนจนเลอะเทอะวุ่นวาย เคืองใจแก่ศิษย์พี่ จึงจนนำสุนัขอสุภไปจัดการกับมันเที่ยวหนึ่ง มันไม่ชมชอบสุนัขอสุภ สมควรเริ่มจากเวลานั้น สุนัขอสุภะเล่า มันกับศิษย์พี่มีความสัมพันธ์อันดี ใช่ดำเนินถึงตอนหลังหรือไม่ หลังจากที่ศิษย์พี่ถูกคุมขังในเรือนจำกระบี่ เมื่อมันเดินผ่านช่องทางอันมืดมิด ไม่ทราบมีความรู้สึกยังไง มาที่ขบคิดไม่เข้าใจ ถึงกับครุ่นคิดจนบุปผาโรยรา เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน เขาเขียวมักเกิดฝนตก พอถึงยามค่ำคืน ฝนจะตกหนักกว่าเดิม มีอยู่คืนหนึ่งบนยอดเขาบึงเขียวคราม ฝนตกราวกับฟ้ารั่ว เมฆดำม้วนปั่นป่วน อัศนีสายฟ้าผ่าลงมา ถล่มใส่เกาะน้อยกลางบึง หลังจากตรวจสอบจนแน่ใจว่าไม้จิตอัศนีไม่มีปัญหา จิงจิวค่อยหมุนตัวเดินออกจากถ้ำ เดินถึงใต้ชายคา หยุดยืนอยู่ข้างกายเจ้าล่าเยี่ย ท้องฟ้าราตรีเหนือยอดเขาบึงเขียวคราม ถูกประกายสายฟ้าฉีกออกเป็นชิ้นๆ ระหว่างนั้นปรากฏประกายกระบี่หลายสิบสายขึ้น เสี่ยงอันตรายพุ่งย้อนไปมา นั่นเป็นศิษย์สำนักเขาเขียวที่อยู่ในขอบเขตขั้นไร้สิ่งปิดกั้น ถึงท่องไพรสน อาศัยอานุภาพฟ้าชะล้างกระบี่ สายฝนบนยอดเขาสุดปลายเทพพลันแยกออก หยวนฉีที่นั่งขัดสมาธิอยู่ริมหน้าผา5 วัน 5 คืน พลันลืมตาขึ้น เหยียบกระบี่ลอยตัวขึ้นมา พริบตานั้นความสำเร็จของเขา ทะลุทะลวงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เข้าสู่ขอบเขตขั้นไร้สิ่งปิดกั้น กู้ชิงก็คุมกระบี่ลอยตัวขึ้น ตามอยู่ด้านหลังของเขา อย่างรวดเร็ว ประกายกระบี่สองสาย เข้าร่วมกับประกายกระบี่บนยอดเขาบึงเขียวคราม จนแบ่งแยกไม่ออก แมวขาวก็จ้องมองไปยังยอดเขาบึงเขียวคราม ไม่ว่าประกายสายฟ้าเจิดจ้าเพียงไหน ลูกตาของมันไม่มีความเปลี่ยนแปลง ยังคงลึกล้ำดุจนภาดาว มันมีหน้าที่ปกปักรักษาไม้จิตอัศนี สำนักเขาเขียวเลี้ยงดูมันเพื่อให้มันทำงานนี้ให้ดี เช่นเดียวกับที่สุนัขอสุภะ อยู่ที่ใต้ดินอันมืดมิด ปรมาจารย์ของสำนักเขาเขียวทั้งหมดไม่ได้เกียจคร้าน และ ไม่มีมโนธรรมเช่นจิ่งจิว แมวขาวอยู่กลางสายฝน จ้องมองไปที่ไกลตา จักจั่นเย็นหมอบอยู่ด้านข้าง การบำเพ็ญเพียรไม่มีเรื่องแปลกใหม่ ทั้งสี่ฤดูกาลล้วนเป็นเช่นนี้ ชั่วพริบตาผ่านไปหนึ่งปี เขาเขียวต้อนรับฤดูหนาวอีกครั้ง ในภูเขา ไม่ล่วงรู้ความเหน็บหนาวอันโหดร้ายที่นอกภูเขา แต่สัมผัสความงามของทิวทัศน์หิมะ ยังคงเป็นยอดเขาเฉิดโฉมร้องขอ เมื่อหิมะครั้งแรกมาถึง พยุหะใหญ่ของเขา เปิดแง้มออกเป็นช่องให้เกล็ดหิมะพรั่งพรูลงมา เพียงชั่วข้ามคืน ยอดเขาเลิศจริยาขาวโพลนกว่าเดิม ยอดเขาอื่นก็สุมหิมะอยู่ชั้นหนึ่ง มีแต่ยอดเขาบึงเขียวครามสวมหมวกอยู่ใบหนึ่ง มิหนำซ้ำสีสันไม่ดีนัก กู้ชิงผลักประตูไม้ออก รับผลไม้ที่วานอนโยนให้ กัดกินคำหนึ่ง ขณะจะใช้ไฟกระบี่ล้างใบหน้า พลันเหลือบเห็นหิมะขาว จึงเปลี่ยนความตั้งใจ ใช้หิมะเช็ดถูใบหน้าแทน รู้สึกสดชื่นแจ่มใส จึงเดินขึ้นถึงยอดเขา จัดตั้งเตาต้มหิมะเตรียมชงชา เมื่อน้ำในกาส่งเสียงเดือดพล่าน หยวนสีก็เดินขยี้ตาออกจากถ้ำ พอเห็นเช่นนั้นจึงถามว่า ศิษย์พี่วันนี้คิดชงชาหรือ กู้ชิงยิ้มพลางกล่าวว่า ใช่แล้ว ยากนักที่จะปรากฏหิมะตก หยวนสีเดินถึงริมหน้าผา เห็นพื้นหิมะมีส่วนหนึ่งนูนขึ้นมา พอเพ่งพิจารณาค่อยพบว่าเป็นหางแมว จึงกล่าว ใช่ปลุกภูตขาวมาดื่มชาหรือไม่ กู้ชิงครุ่นคิด ถึงแม้ภูตขาวไม่ใช่แมวธรรมดา จะยังไงก็เป็นแมว สมควรนิยมดื่มเหล้าข้าวเหนียวมากกว่าชาที่ต้มจากหิมะแรก หลังจากที่อยู่ร่วมกัน1 ปี ทุกครั้งที่นึกถึงชื่อนี้ กู้ชิงยังไม่คุ้นชินอยู่บ้าง เขานึกถึงเรื่องหนึ่งจึงถามว่า ในบรรดาเทพพิทักษ์ภูตขาวใช่จัดอยู่อันดับแรกหรือไม่ หยวนสีกล่าวว่า เจ้าไหนคิดเช่นนี้ กู้ชิงขยับเขยื้อนริมฝีปาก เอ่ยคำหลิวอาต้าโดยไร้เสียง ยามนั้นภายในถ้ำบังเกิดเสียงจิ่งจิ่วดังขึ้นว่า เต่าดำ ไก่ปีศาจ อาต้า ล้วนมีคำว่าหนึ่ง เพราะว่าพวกมันทั้งสามคิดแย่งชิงเป็นพี่ใหญ่ เมื่อคืนเกิดฝนตก เขาจึงย้ายเข้าไปในถ้ำ จัดวางเก้าอี้ไม้ไผ่อยู่ริมหน้าต่าง เปิดหน้าต่างตลอดทั้งคืน หางแมวที่ฝังอยู่ในพื้นหิมะขยับเขยื้อนเล็กน้อย คล้ายส่งเสียงสนับสนุน กู้ชิงมองไปยังที่หน้าต่างนั้นกล่าวว่า อย่างนั้นคำรามราตรีเล่า จิงจิวกล่าวว่า สุนัขอสุภะเห็นว่าพวกมันทั้งสามล้วนปัญญาอ่อน กู้ชิงกับหยวนสีคิดหัวร่อ แต่พอมองดูหางสีขาวเส้นนั้นกลับไม่กล้า พลันมาเกิดเสียงกระบี่แหวกฝ่าอากาศมา เจ้าล่าเยี่ยเดินถึงริมหน้าผา ยื่นมือรับสารกระบี่ที่แหวกฝ่าอากาศมาถึงฉบับหนึ่ง นางอ่านสารกระบี่แวบหนึ่ง แล้วกล่าวกับถ้ำศิลาว่า สำนักกระบี่ประจิมมาเยือน มีคนคิดท้าสู้กับท่าน จิงจิวถามว่า ผู้ใด เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า คนปัญญาอ่อนถงหลู กู้ชิงกับหยวนสีไม่อาจสะกดอดกลั้นได้ฉวยโอกาสหัวเราะดังๆออกมา